สนใจมากครับ อ่านข่าวมาจาก DroidSans นะครับ บอกว่าตอนนี้แอปพลิเคชัน
Line Man
Line Man นะครับ เพิ่มการเรียกรถปกติเรียกรถแท็กซี่ใช่ไหมครับ เพิ่มเป็นรถทั่วไปแล้วก็ Line Bike มอเตอร์ไซค์มีแล้วจ้าใน Line Man ซึ่งผมขออนุญาตนะครับ สาธิตสื่อนี้ทำเพื่อคนตาบอดนะครับ ก็จะมีการใช้ตัวช่วยอ่านหน้าจออย่าง Talkback ให้นำทางนะครับ โอเค Line Man
Line Man
ผมจำเป็นจะต้องสาธิตบนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เพราะการเรียกรถเนี่ยบน iOS รู้สึกว่ายังลำบากมากอยู่นะครับ แต่ Line Man เนี่ยบน Android ยังสามารถสั่งอาหารเรียกรถได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้ก็ปลดล็อก Android กันขึ้นมาแล้วหาไอคอน Line Man กันให้เจอ กรณีเพื่อนๆที่ใช้งานกันอยู่แล้ว และชอบเรียกรถกันด้วยนะครับ เขาเพิ่มบริการใหม่ๆขึ้นมาแล้ว รถทั่วไปและก็รถมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ ปกติเราจะเรียกรถก็อยู่ที่ไอคอน Line Man นะครับ เราก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่ สอง ค้างไว้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Talkback นะครับเขาจะเปิดแบบนี้ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่ สอง ครั้ง ตึกๆอืม
ทางลัด
ก็จะมีทางลัดขึ้นมาเนี่ยเป็น pop-up ขึ้นมานะครับ ก็จะมี
เมสเซนสั่งอาหาร
อ่า สั่งอาหารเป็นตัวแรก แล้วก็ปัดขวามา
เมสเซนเจอร์
Messenger ตัวที่สอง
เรียกรถ
เรียกรถอย่างเงี้ย
หยุดแอปชั่วคราวปุ่ม
อ่า ก็ตัวเป็นทางเลือกเขาเรียกว่าเป็นเหมือนทางด่วน shortcut ทางด่วนให้เราเข้าไปเรียกรถได้ง่ายขึ้น แต่บางคนเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต back ย้อนกลับมานิดนึง
รายชื่อแอป
อ่ะเราอยู่ที่
ไลน์ทรัค Line Man
Line Man นะครับ บางคนเนี่ยผมพบว่าการที่หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองแช่ไว้เนี่ยยังยังทำได้กันประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีบางส่วนที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เออแล้วที่เหลือที่เหลือไม่มั่นใจ เพราะว่าบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้อืมเราก็เข้าแอปตามปกติครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่ Line Man อ่ะ
Line Man
ก็เคาะตามปกติเลยนะครับ
Line Man
ใน Line Man เนี่ยครับ
แสดงรายการที่
ผม
หนึ่งถึงสี่จากสิบเอ็ดหน้าสามจากสิบห้า
จะขออนุญาต ข้ามขั้นตอนปลื้ดไปหมดเลยนะครับ
หน้าสี่จากสิบห้า
สำหรับคนที่
หน้าห้าจากสิบห้า
มีบัญชีใช้งานอยู่แล้วเนี่ยเราก็ปัดขวามา
คำสั่งซื้อแท็บสองจากสี่
อ่า อ๋ออันนี้อันนี้เลยมาแล้วข้างบน
ตรวจพบไอตรวจพบไอคอน
อ่า
ขวา หน้าตรวจพบตำแหน่งปัจจุบัน
ขวา ตำแหน่งปัจจุบันเขารู้ด้วยว่าเอ่อตัวเนี้ย
หน้าเก้าจากสิบ สั่งอาหารอยู่ในรายการ
แล้วก็จะมีเมนูอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่เขาชอบอ่านอะไรไปเรื่อยเลยนะ
หน้าสิบจากสิบห้า หน้าสิบเอ็ดจากสิบห้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีสั่งอาหาร
เรียกรถ หน้าสิบสองจากสิบ
เรียกรถ
เมสเซนเจอร์ อยู่ในรายการหน้าสิบสามจากสิบห้า
Messenger เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือตรงเนี้ยเขามีโฆษณาแต่เราเข้าไม่ถึง
หน้าสิบสี่จากสิบห้า
เราก็ไม่ต้องไปฟังตรงที่เขา
หน้าสองจากสิบห้า
ไหลๆเนี่ยตรงเนี้ยเออให้เราปัดซ้ายหรือปัดขวาหา
หน้าสามจากสิบห้า เรียกรถอยู่ในรายการหน้าสี่จากสิบห้า
เรียกรถให้เจอพอเจอเรียกรถแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเรียกรถนะเนี่ย
หน้าห้า เรียกรถอยู่ในรายการ
เนี่ยเรียกรถ
หน้าหกจากสิบห้า
เนี่ยเขาพูดสอนขึ้นไปเรื่อยๆเลยเพื่อนคือเขาพูดเองนะ
หน้าเจ็ดจากสิบห้า
คือมันเป็นโฆษณาที่มันไหลไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
หน้าแปดจากสิบห้า หน้าเก้าจากสิบห้า
ผมจะใช้เอ่อเขาเรียกว่าการซ่อนหน้าจอครับปึ๊บ
หน้าสิบจากสิบห้า เมนู Talkback
เพื่อความเป็นส่วนตัวของผมแล้ว
หน้าคัดลอกวัดการค้นซ่อนหน้าจอ
ผมจะซ่อนหน้าจอนะครับ
หน้าสิบสองจากสิบห้า Line Man
อ่า เพราะว่า
หน้า สิบสาม จาก สิบห้า
ตรงนี้ผมทำสื่อเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดเท่านั้น
หน้า สิบสี่จากสิบห้า
เดี๋ยวเห็นข้อมูลส่วนตัวผม
เมเซนเรียกรถอยู่ในรายการหน้าสองจากสิบห้า
อ่าพอเจอเรียกรถแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
แสดงรายการที่ สาม จาก สิบห้า Line Man
พอเข้ามาในเรียกรถนะครับ เนี่ยมันเป็นความปลอดภัยของพวกเราคนตาบอดมากเลยนะ เออ ถ้ามันซ่อนหน้าจอแล้วมันควรจะซ่อนเนาะ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ก็เวลาเราไปอยู่ข้างนอกเนี่ยแนะนำใส่หูฟัง เราก็จะสามารถใช้โดยที่เขาก็ไม่รู้เราใช้อะไรเลยนะ แต่เราก็ใช้เรียกรถ Line Man อยู่นะ พอเข้ามาในนี้แล้ว อ่า เกิดกรณีว่าตำแหน่งที่ตั้งต้นของเราอยู่เนี่ยถูกต้องอยู่แล้ว เราเราคิดว่าส่วนใหญ่เปิด location service หรือบริการระบุตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยไว้เขาจะชัวร์แต่ส่วนใหญ่ก็บวกลบประมาณ สิบ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตรเนาะ เราก็ไม่ต้องเลือกตำแหน่งต้นทางแล้วกัน <laughs> ปัดขวามาครับ
ไร
อ่า right right ก็คือเริ่มต้นที่จะเดินทางหรือขับขี่
หนึ่งสามซอย บุญอยู่แขวงสามเสนในเขต
อ่า อัน อันเนี้ย
ไม่มีป้ายกำกับ
สมมุติว่าอันนี้ถูกแล้วกัน แต่จริงๆมันต้องเป็น แปดสิบสาม อ่ะ แปดสิบห้าทับหนึ่ง อืม แต่บ้านเลขที่ก็ผิดด้วย อืม เอาเป็นว่าถ้านั่นเราก็อาจจะต้องเข้าไปแก้ไข แต่ว่าผมเองจะมาสาธิตว่าเราไปเลือกประเภทรถตรงไหนเนาะ ปัดขวามา
เรียกรถไปส่งที่ไหนดี
เนี่ย เรียกรถไปส่งที่ไหนดี
ซื้อแพ็กเกจ
เนี่ย
เรียกรถไปส่งที่ไหนดี
อยู่ที่ตรงเรียกรถไปส่งที่ไหนดีแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปุ๊บ
Line Man
กรณีที่ตำแหน่งตั้งต้นเมื่อกี้ถูก แต่เมื่อกี้รู้สึกก็จะไม่ค่อยถูกเนาะ แต่เราก็น่าจะเข้าไปแก้ อ่ะ แล้วเราก็ปัดขวามาตรงเนี้ยมันวุ่นนิดนึง ผมว่ามันทำแล้วใช้ยากนิดนึงเนาะ ปัดขวามา
เลือกจุดส่งผู้โดยสาร
เนี่ย เลือกจุดส่งผู้โดยผู้โดยสาร ปัดขวาครับ
ค้นหาที่อยู่บนแผนที่อยู่ในรายการ
เนี่ย เราก็ต้องกดค้นหา อ่ะ กดค้นหาที่ค้นหาจุดส่ง
Line Man
เพราะเราจะค้นหา แต่คีย์บอร์ดก็ยังไม่ขึ้นครับ เราต้องปัดขวามาอีก
ตรวจพบไอคอน กลับรูปภาพ Arrow pointing to the right ค้นหาจุดส่งผู้โดยสาร
อ่า ขวาอีก
ค้นหาจุดส่งผู้โดยสาร
เนี่ย ขวาอีก
ตรวจพบไอคอน ค้นหา
ตรวจพบไอคอนค้นหาเนี่ย เราต้องกดตรงนี้ หรือกดไอ้ตรงข้างบนนะก็น่าจะได้นะ ตรงเนี้ย
ค้นหาจุดส่งผู้โดยสารค้นหาจุดส่งผู้โดยสาร
เนี่ยค้นหาจุดส่งผู้โดยสารหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ไม่ได้เนาะ ต้องมาตรงนี้
ตรวจพบไอคอน ค้นหา
เนาะ เนี่ยต้องกดที่ตรวจพบไอคอนค้นหา แนะนำว่า Talkback อย่าลืมไปเปิดนะ ไอฟีเจอร์ที่ทำให้อ่านปุ่มไม่ป้ายกำกับนะ อ่า ใครที่เปิดไม่ได้ โทรเข้าบริการหมอคอมนะครับ เรามีบริการให้กับเพื่อนๆคนตาบอด อ่า เปิดบริการผ่านสายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ อ่า วันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กดเก้า และกดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ปุ่มนี้
ตรวจพบไอคอน ค้นหา
ตรวจพบไอคอนค้นหาแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ปึ๊บ
Line Man Showing English as Q W E R T Y Keyboard
อ่า จะเป็นคีย์บอร์ดไทยหรือคีย์บอร์ดอังกฤษก็ตามแต่สถานที่เนาะ อย่างผม ผมจะหาสยาม สยามดีกว่าสยาม S
A Alpha จุล
อ่า
S C S
คุณคุณจะพิมพ์ อ่า ชื่อสถานที่ภาษาไทยก็ได้นะ มันเหมือนกันแหละเพื่อนๆ
K Kilo J I N I
ผม I
A A Search Delete แสดงราย
A
K Kilo Delete
อ่า
M มา M
อ่า กว่าจะพิมพ์ติดครับแหม
แสดงรายการที่หนึ่งถึงห้าจากห้า
หรือแล้วแล้วกดปุ่ม Search ด้านล่าง
Search จุลภาคหน้าต่างโค้ดซ่อนแป้นพิมพ์แล้วแสดงรายการที่หนึ่งถึงห้าจากห้า
อ่า อ่า Search เขาเขาก็ search ด้านล่างขวามือสุดนะ เขาก็จะมีตัวเลือก อ่า เราแตะตรงหนึ่งนิ้วแตะตรงกลางหน้าจอ
สยามดิสคัฟเวอรี่ถนนพญาไทปิดโปรแกรม
นี่มีสยามดิส อ่า อ้าว เดี๋ยวมีอะไรมั่ง
สยามสแควร์วันถนนพระรามที่สยามสแควร์
สยามสแควร์วัน
สยามสแควร์
เนี่ย
สยามดิสคัฟเวอรี่ ถนนพญาไทแขวงปทุมวัน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย
สมมุติว่าตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งถูกต้องแล้วกันกับสถานที่ที่เราจะไปแล้วก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ชื่อสถานที่นั้น
Line Man
เสร็จแล้วปัดขวามาหาคำว่ายืนยันนะ
I Address Book
เนี่ย
จุดส่งผู้โดยสาร สยามดิสคัฟเวอรี่ ถนนพญาไทแขวงปทุมวัน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย
ใช่ไหมถ้าใช่แล้วปัดขวาอีก
ตรวจพบไอคอน แก้ไขรูปภาพ เว็บเทอร์อิลัสยืนยันจุดส่งผู้โดยสาร
ขวาอีก อยู่ที่ยืนยันจุดส่งผู้โดยสารแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งยืนยันปึ๊บ
ศูนย์ เก้า สอง
อ่าเดี๋ยวอันนี้เบอร์โทรศัพท์ผมในหน้านี้จะมีให้คุณใส่ ว่าใครจะเรียกเราเราเรียกให้เพื่อนก็ได้นะหรือเรียกให้ตัวเราก็ได้ก็ใส่ชื่อ ใส่เบอร์โทรศัพท์และใส่รายละเอียดที่จะให้คนขับได้อ่านอ่าก็จะน่าจะมีสามช่องแต่สองช่องที่ต้องใส่แน่ๆคือชื่ออาจจะเป็นชื่อเล่นของคุณนะผมอาจผมใส่เป็นลงไปอ่าชื่อเล่นหรือผมอาจจะใส่หมอคอมไป อ่าแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่ตามปกตินะศูนย์ แปด หนึ่ง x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  ทั้งหมดสิบตัวนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ปัดไปที่ปุ่ม
กำลังแก้ปุ่มศูนย์เก้าปุ่ม
อ่าเดี๋ยวนะครับ
ช่องแก้ไขถัดไป
เนี่ยช่องนี้คือ
ช่องแก้ไข เขียนบอกคนขับ เช่น ตอนนี้ยืนรออยู่ที่หน้าร้านสามมหภาค
เขียนบอกคนขับเนี่ยถ้าจุดที่เราอยู่เนี่ยเรารู้ว่ามี ร้านอะไรมีร้านขายของชำมีเซเว่นหรือเอ่อร้านอ่าอยู่หน้าห้างอะไรโลตัสอย่างเงี้ย ก็สามารถเขียนบอกได้หรือบ้าน ประตูรั้วสีชมพูอืมครับผมเมื่อใส่เสร็จแล้วก็แต่ตรงช่องนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าใส่คนขับก็จะรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้นปัดขวามา
ถัดไป
ถัดไปครับเจอหนึ่งนิ้ว <laughs> เจอถัดไปแล้วหนึ่งนิ้วแต่แตะสองครั้งไม่ใช่เจอถัดเจอหนึ่งนิ้วแล้วถัดกดถัดไปอืมต้องเจอ
ถัดไป
เจอถัดไปแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครับอ่ะปัดขวามาเจอถัดไปแล้วเนาะหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งวันนี้ตื่นเต้นอะไรเนี่ยอืม อ่ะ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว Line Man English S Q W E R T Y Keyboard Hidden
อ่ะตอนนี้เขาก็จะมาหน้าสำหรับการสรุปการเดินทางแล้ว
ไม่มีป้ายกำกับไม่มีป้ายกำกับ
อ่า ผมแนะนำนะถ้าปัดอย่างเงี้ยมันชอบอย่างเงี้ยให้ผมให้ให้ใช้หนึ่งนิ้วแตะประมาณ ตรงกลางหน้าจอบนๆหน่อย
ไม่มีป้ายกำกับแผนที่ของ Google
อ่ะ หรือผมว่ากึ่งกลางกึ่งกลางเลยดีกว่ากึ่งกลาง
แผนที่ของ Google
เนี่ย ล่างๆเลยก็ได้
ไม่มีป้ายกำกับอยู่ในรายการ
เนี่ยคือข้างบนน่ะมันยังเป็นแผนที่อยู่เยอะเลยเพื่อนๆเนี่ย
บริการทั้งหมด
ตอนนี้อ่ะผมปัดมาจะเจอคำว่าบริการทั้งหมดแล้วถ้าผมปัดซ้าย
ไม่มีป้ายกำกับ Line Man Eco หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เนี่ย
บาทเดินทางยี่สิบ
ตอนนี้
นาที บริการของคุณ
ตอนนี้เราปัดซ้ายย้อนกลับมาที่บริการของคุณนะครับเนี่ย
ไม่มีป้ายบริการของคุณอยู่ในรายการ
เขาเลือกไว้ให้เป็นตัวนี้ปัดขวามา
Line Man Eco หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเดินทาง ยี่สิบ นาที ท สามจุดแปดหนึ่ง กิโลเมตร ท สี่ เจ็ด นาที หาดยนต์ทั่วไป หรือรถแท็กซี่ที่ใกล้ที่สุด
เขาบอกว่าหารถยนต์ทั่วไปคือเขาก็เท่ากับว่า Line Man Eco เนี่ยจะเป็นรถยนต์ทั่วไปหรือรถแท็กซี่ที่ใกล้ที่สุดนี่ก็จะมีบอกระยะทางบอกเวลาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้อืมก็เออ เออมันเออนะ ไม่ไม่ไม่ต่อดีกว่าเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆรู้ความคิดผมแหละว่าเอ๊ะ รถยนต์ทั่วไปกับรถแท็กซี่ที่ใกล้ที่สุดอืมอ่ะแต่ก็ดีมีบริการเพิ่มมาอันนี้คือบริการใหม่ของ Line Man ครับอ่ะแต่ยังมีต่อถ้าเราปัดขวามา
ไม่มีป้ายบริการทั้งหมด
ปัดขวามาจนเจอด้วยหนึ่งนิ้วนะปัดขวามาบริการทั้งหมดปัดขวามาอีก
Line Man Eco หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเดินทาง ยี่สิบ นาที ทสามจุดแปดหนึ่งกิโลเมตรทสี่
อ่ะอันนี้ก็คืออันเดิมเนี่ยอันนี้คืออันเดิมปัดขวา
ไม่มีป้ายกำกับ
ขวาอีก
เงินสดไม่อยู่ในรายการ
อ้าว แล้วเราจะเลือกบริการของเรายังไงอะครับเพื่อนๆก็บริการทั้งหมดไหนบอกมีมอเตอร์ไซค์ให้เราเลือกเดี๋ยวผมขอมาลองกันสดๆตรงนี้ไปด้วยกันเลยนะอ่ะจริงๆก็ไม่สดหรอกก็ลองมาแล้วแหละอืมอ่ะปัดซ้าย
เงินสด ไม่มีป้ายกำกับ Line Man Eco บริการทั้งหมด
เนี่ย อยู่ที่บริการทั้งหมดนะครับให้เราปัดขวามาที่
Line Man Eco หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเดิน
ประเภทรถจากบริการทั้งหมดปัดขวามาเขาจะโชว์อันเดียวใช่ไหมครับผมจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ แล้วคราวนี้เราปัดขวา
ไม่มีป้ายกำกับ
ขวาอีก
เงินสดไม่อยู่ในรายการ
อ้าวเนี่ย ไม่ยอมโชว์อ่ะเราเปลี่ยนใหม่วิธีแรกอันเนี้ยผมต้องบอกว่าเราก็ลองกันสดๆวิธีแรกไม่สำเร็จที่เคาะที่
ไม่มีป้าย Line Man Eco หนึ่ง
เนี่ย
บริการทั้งหมด
เราเคาะเป็นคำว่าบริการทั้งหมดแทนดีไหมอ่าลองเคาะดูคือ มันไม่ได้ access แต่เราก็อยากใช้อ่ะเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่
บริการทั้งหมด
ปัดซ้ายหรือปัดขวามาที่บริการทั้งหมดแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตึกตึก อ่ะ
Line Man
อ่ะเขาขึ้นมาแล้วครับน่าจะขึ้นเนาะลองปัดขวา
ไม่มีป้ายกำกับ
ขวา
Line Man Eco อยู่ในรายการ
อันนี้อันเดิมปัดขวา
สี่
ขวา
หาดยนต์ทั่วไป หรือรถแท็กซี่ที่ใกล้ที่สุดโดยดูค่าโดย
อ๋อนี่เป็นรายละเอียดนี่เป็นรายละเอียด
ค่าโดยสารเบื้องต้น
เนี่ย
สี่สิบห้า บาท
อันนี้คือคือรายละเอียดของ Line Man Eco อ้าวเราเคาะเคาะแล้วตรงบริการทั้งหมดทำไมมันไปเคาะ Line Man Eco ล่ะ
ศูนย์จุดสอง กิโลเมตร
น่ะ
ศูนย์ บาทกลม
อ้าวเหรอเข้าใจแล้ว
จุลภาคสองกิโลเจ็ดบาทกลม
อ้าวเดี๋ยวผม back on ออกมาก่อน
Line Man
แล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะเพื่อนๆอ่า
Line Man Eco หนึ่งร้อยยี่ไม่มีป้ายกำเงินสดไม่อยู่ในไม่มีป้ายกำกับอยู่ในรายการ
อ่าเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเคาะตัวที่สามไปพร้อมกัน
Line Man Eco ไม่มีป้ายกำกับ
ตรงไม่มีป้ายกำกับต่อจาก
ไลน์บริการทั้งหมด
ต่อจากบริการทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีชื่อรถประเภทแรก
Line Man Eco หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเดินไม่มีป้ายกำกับ
แล้วก็ปัดขวามาก็จะเป็น ไม่มีป้ายกำกับนะครับ เราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ปึ๊บ
Line Man
อ่ะ ขึ้นอะไรมาอีกแล้วครับเพื่อนๆอ่ะ
ไม่มีป้ายกำกับ Line Man Eco อยู่ใน
เนี่ย
สี่
คือก็คือรายละเอียดของเจ้า Line Man Eco แล้วเราจะเอาบริการที่เขาเพิ่มมาจะไปเรียกมอเตอร์ไซค์ทำไงล่ะ อื
Line Man
ม เนาะ
Line Man Eco หนึ่ง
เดี๋ยวนะเพื่อนๆ
แผนที่ของ
อ่ะ เดี๋ยวเรา ลอง
Line Man Eco ไม่มีป้ายบริการทั้ง Line Man Eco ไม่มีป้ายบริการทั้ง Line Man ไม่มีเงินสดไม่อยู่ในไม่มีป้ายกำกับอยู่ในรายการ
อ่า บริการทั้งหมด เนี่ยไม่ขึ้น ผมจะ ลองใช้สองนิ้วอยู่ที่
Line Man บริการทั้งหมด
บริการทั้งหมดแล้วสองนิ้วลูดขึ้นปึ๊บปึ๊บสองครั้ง ครั้งที่สามปึ้ง มาไหม
Line Man Eco หนึ่งร้อยสิบไม่มีป้ายกำกับ
ไม่ไปกำกับ
Line Man แท็กซี่หนึ่งร้อยบาทลบหนึ่งร้อยยี่สิบสองเดินทางสิบเก้านาทีทห้าจุดหนึ่งเก้ากิโลเมตรทสี่
มาแล้วเนี่ยครับ สรุปคือ สรุปคือใช้สองนิ้วลูดจากล่างขึ้นบนเอาแทนเลยครับเพื่อนๆ ง่ายอย่างนั้นเลย อ่ะเหรอ เนี่ยแหละครับ คือบางครั้งนะครับ ผู้ที่ศึกษาจะใช้งานอะไร มันก็ต้องลองหลากหลายวิธี เมื่อกี้เราไปเคาะหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งที่บริการเนี่ย บริการทั้งหมด
ไม่มีป้าย Line Man อีกบริการทั้งหมด
บริการทั้งหมดก็เคาะไป ไปเคาะที่ Line Man Eco ก็เคาะไป ปุ่มไม่ไปไม่กำกับก็เคาะไป ไม่เป็นผลครับ จริงๆเราอยู่ที่
ไม่มีป้าย Line Man Eco หนึ่งบริการของคุณ
บริ บริการทั้งหมด
Line ไม่มีบริการทั้งหมด
อ่า ปัดขวามาจนเจอบริการทั้งหมด แล้วสองนิ้วลูดขึ้น สองนิ้วลูดขึ้น สองนิ้วลูดขึ้น จากล่างขึ้นบนนะ แล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามา
Line Man Eco หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทไม่มีป้ายกำกับ
ขวามา ขวามา
Line Man แท็กซี่หนึ่งร้อยบาทลบหนึ่งร้อยยี่สิบสองเดินทางสิบเก้านาทีทห้าจุดหนึ่งเก้ากิโลเมตรทสี่ สิบนาทีรวมค่าเรียกรถยี่สิบบาทแล้ว
นะเราก็จะสามารถเห็นบริการทั้งหมดของเราจริงๆ รอบนี้เห็นจริงเลย ปัดขวามา
ไม่มีป้ายกำกับ
ขวามาอีก
Line Man Bike สี่สิบห้าบาทเดินทางหกนาทีท สามจุดแปดสองกิโลเมตรทหนึ่งเรียกรถมอเตอร์ไซค์ง่ายและประหยัด
ก็จะมีบริการเนี่ย LINE Bike ฟังอีกที
ไม่มี Line Man Bike สี่สิบห้าบาทเดินทางหกนาทีท สามจุดแปดสองกิโลเมตรทหนึ่งเรียกรถมอเตอร์ไซค์ง่ายและประหยัด
Line Man Bike อ่ะ มีอีกไหม เดี๋ยวบริการเพิ่มเขามีอีกไหม
Line Man Bike
อ่า
ไม่มีป้ายคุณยอมรับข้อกำหนดของบริการเงินสดไม่อยู่ใน
อ่า เนี่ย
คุณยอมรับข้อกำหนดของบริการเมื่อคุณกดจองการเดินทางนี้อยู่ในรายการ
ก็จะเป็นรายละเอียดว่าให้เราถ้าถ้าเรากดจองก็ยอมรับบริการนะครับ เท่ากับตอนนี้มี สาม ตัวเลือกให้คุณเลือกนะครับ ก็คือ Line Man Bike Line Man Taxi แล้วก็ Line Man Eco นะครับ Line Man Eco คือรถทั่วไปแล้วก็รถแท็กซี่ที่อยู่ใกล้ที่สุด ส่วน Line Man Taxi ก็เป็นบริการดั้งเดิมเลย ก็คือแท็กซี่ของ Line ที่ ใช้บริการเป็นผู้ให้บริการที่ทำงานร่วมกับ Line Man แล้วก็ Line Man Bike ก็คือมอเตอร์ไซค์ที่เขามาเป็นคนทำงานของทาง Line Man ถ้าผมใช้ <laughs> ลักษณะการ เอ่อบอกว่า เอ่อเขาทำงานร่วมกับหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเองไม่ได้เข้าใจเรื่องของภาษาการเรียกนะเป็นผู้ขับขี่ของ Line Man อย่างเงี้ยแล้วกันเนาะอืมนะ เอาเป็นว่า ถ้าผมอยากจะเลือกเป็น
ไม่มีป้ายกับคุณยอมรับข้อไม่ Line Man Bike สี่สิบห้า
อ่า
บาท เดินทาง หก นาทีทสามจุดแปดสอง กิโลเมตรทหนึ่งเรียกรถมอเตอร์ไซค์ง่ายและประหยัด
ถ้าผมจะเลือกเป็น Line Man Bike อย่างเงี้ยมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วเคาะได้เลยไหม นี่ต้องบอกว่ามาเรียนรู้พร้อมๆกับตรงเนี้ยไม่ไม่ได้มีการ เอ่อตัดต่อเลยนะเดี๋ยวจะไม่ได้ตัดต่อเลยคือเมื่อกี้ตอนแรกกดแบบนี้กดแบบนี้ไม่เจอเจอคือก็ต้องบอกว่าลองผิดลองถูกกันมาพักหนึ่งเหมือนกันอ่ะอยู่ที่ Line Man Bike แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเขาจะเลือกไหมปึ๊บ
Line Man Bike สี่สิบห้า
อ่ะ
บาท เดินทาง หก นาทีทสามจุดแปดสองไม่มีป้ายกำกับ
แล้วลองปัดขวาครับ ขวาครับ
บริการทั้งหมด
อ่าตอนนี้ถ้าเราปัดซ้ายมา
ไม่มีป้าย Line Man บริการของคุณ
ปัดซ้ายมาที่บริการของคุณด้านบนเขาคือเขาจะแบ่งออกเป็นส่วนบนกับส่วนล่างนะบริการของคุณคือสิ่งที่คุณได้เลือกไว้แล้วกับบริการทั้งหมดคือมีตัวเลือกสามตัวถ้า เราปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
ไลน์บริการของคุณ
บริการของคุณแล้วปัดขวา
Line Man Bike สี่สิบห้า บาท เดินทาง หก นาที Line Man Bike สี่สิบห้า บาท เดินทาง หก นาทีทสามจุดแปดสอง กิโลเมตรทหนึ่งเรียกรถมอเตอร์ไซค์ง่ายและประหยัด
บริการของคุณเนี่ยแล้วเนี่ยบริการของคุณ
บริการของคุณ Line Man Bike
แล้วปัดขวามาเป็นประเภทที่คุณเลือกแล้วมันเป็นตัวนั้นที่ถูกต้องแล้ว ราคาถูกต้องสถานที่ตั้งต้นถูกต้องสถานที่ปลายทางถูกต้องใส่ชื่อใส่เบอร์โทรศัพท์รายละเอียดของส่งถึงคนขับแล้วให้ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอปุ่ม
เรียกกลับปุ่มนัดเรียกรถเลย
อ่ะ
หน้าต่าง Line Man
เรียกรถเลยปัดขวามา
คูปอง
เนี่ย
เรียกรถคูเงินสด
เอออย่าลืมด้วยนะเลือก
ไม่มีป้ายกับเงินสดไม่อยู่ในรายการ
เนี่ย คุณคุณจะจ่ายด้วยอะไรผมเองผมเองเออ ก็ก็จ่ายแต่เงินสดทีไรทุกทีเลยเลยไม่ค่อยได้เข้าไปเปลี่ยนใครที่อยากลองเปลี่ยนลองเข้าไปดูหรือถ้าคุณมี
คูปอง
เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเรียกด้วยบริการใหม่ของเขามีส่วนลดสูงสุดถึงหนึ่งร้อยบาทผมเองเออมีไหมเดี๋ยวลองเข้าไปดูไหมเข้าไปที่คูปอง
Line Man
คูปอง
คูปองส่วนลด
อ่า
ใส่รหัสคูปอง คุณมีคูปองส่วนลดหนึ่งใบอยู่ในรายการ
เนี่ยมีคูปองส่วนลดหนึ่งใบ
ส่วนลดสองต่อ รวมหนึ่งร้อยบาท เฉพาะลูกค้าใหม่
นี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off ส่วนลด
อ้าว
Line Man Equal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุลภาคใช้ได้ถึง ยี่สิบเก้ากรัมไก่พอพานจุดสองห้าหกเจ็ด
นี่นี่ส่วนลด Line Man Eco ต้องไปเรียก Eco นะถึงจะลดได้อันเนี้ย
ใช้ปุ่ม
เนี่ยถ้าเราใช้กดอ่ะไม่ใช้ผม back ออกมาก่อนคือถ้าใช้เออไม่ใช้ Line Man Bike ไม่ได้เหรอต้องใช้แต่ Line Man Eco เลยเหรออ่ะ back ย้อนมา
Line Man
เสร็จแล้วก็
เรียกรถเลย
กดที่เรียกรถเลยแล้วก็รอตามขั้นตอนเพราะล่าสุดผมใช้ผมสั่งอาหารนะผมยังไม่ได้เรียกรถเลยก็นำความรู้มาบอกกันก็ต้องขออภัยด้วยผมเองก็ต้องบอกว่าอ่านข่าวมาปุ๊บก็มาลองใช้ปั๊บก็ลองผิดลองถูกไปกับเพื่อนๆด้วยว่าเอ๊ะ ทำยังไงถึงเวลากดเข้าไปแล้วบริการเนี่ยมันขึ้นถ้าขึ้นอันเดียวเนี่ยจะทำยังไงให้ขึ้นครบทุกอันก็ ผมก็ลองอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองจนจนเจอแบบสดๆกันเลยนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำไปเรียกรถบริการใหม่ๆของทาง Line Man นะครับ Line Man Eco แล้วก็ Line Man Bike ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับเป็นความรู้ที่นำมาฝากกันกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus วันนี้ผิดพลาดประการใดไป ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้า เห็นว่าดีเห็นว่าชอบ น่าใช้งานก็อย่าลืมแชร์ต่อบอกต่อกับความรู้ดีๆอย่างนี้จากทางบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ผมสีโชครายงานตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม